ข้อที่ 25 นะครับ คณิตศาสตร์ 2 ปี 68 นะครับ คณิต A-Level เนาะ เป็นเรื่องสถิตินะครับ เรามาอ่านโจทย์กัน เขาบอกว่าถ้าข้อมูลส่วนสูงของนักเรียน 7 คนนะเป็นดังนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วพิสัยระหว่างควอไทล์เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เรามาดูกัน พิสัยระหว่างควอไทล์เนี่ยน้องๆหลายคนแบบเห็นคำนี้ปั๊บสะดุ้งหรือเปล่า <laughs> สะดุ้งตรงอะไร สะดุ้งว่าเอ๊ะเราจำสูตรได้ไหมนะครับมาดูกัน พิสัยระหว่างควอไทล์เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า interquartile range มันก็คือตัวย่อว่า IQR นะครับ สูตรของเขาก็คือเอาควอไทล์ที่3เนี่ยมาลบกับควอไทล์ที่ 1 แค่นี้เลยนะอันนี้คือสูตรในการหาค่า interquartile range นะครับ พิสัยระหว่างควอไทล์จำได้ก็จำนะครับจำไม่ได้ก็ดูตรงนี้ 2-3 ครั้งก็จำได้ละ นะฮะ ทีนี้ปัญหาของเราต่อมาคือการหาควอไทล์ที่ 3 กับควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์มันคืออะไร มันคือการแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้น้องๆสังเกตตัวข้อมูลให้ดีๆทุกครั้งว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเรียงจากน้อยไปมากหรือยัง เรียงยังครับ 142 150 153 160 166 175 180 เรียงแล้ว ถ้าเรียงแล้วปลอดภัย นะครับ ถ้าไม่เรียงต้องเรียงครับ ต่อมา การหาควอไทล์มันจะมีองค์ประกอบว่า เราจะต้องหาตำแหน่งก่อน นะ ตำแหน่งของควอไทล์คือ หายังไงครับ ถ้าเป็นลักษณะของข้อมูลแบบนี้ที่ไม่ได้เป็นอันตรภาคชั้น ไม่ได้เป็นช่วงชั้นนะครับ ตำแหน่งของควอไทล์ที่ R นะฮะ มันจะได้จากสูตรว่า R หารด้วย 4 ก็คือเศษ1ส่วน4เศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน4คูณกับจำนวนข้อมูลแล้วบวก 1 ในกรณีที่ข้อมูลไม่เป็นอันตรภาคชั้นนะเรียกง่ายๆว่าข้อมูลเดี่ยวเข้าใจไหมอย่างข้อนี้ข้อมูลเป็นตัวตัวนะครับ ให้ใช้สูตรลักษณะนี้อย่าลืมบวก 1 เข้าไปที่จำนวนข้อมูลด้วยนะครับ โดยที่ตัว r เนี่ยนะครับ มันจะเป็นได้แค่ 1 2 3 ควอไทล์จะมีได้แค่ 3 อันนะครับ เพราะว่าควอไทล์เนี่ยมันคือการแบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน มาดูกันนะ ข้อมูลทั้ง 4 ส่วนเนี่ย สมมุตินี่คือข้อมูล 100% นะครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งของครึ่ง แล้วก็แบ่งเศษ3ส่วน4ตัวแบ่ง 3 ตัวนี้เรียกว่าตำแหน่งควอไทล์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 น้องๆจะเห็นว่ามันกันข้อมูลเอาไว้เศษ1ส่วน4มีข้อมูลที่น้อยกว่า Q1 อยู่เศษ1ส่วน4นะครับ และมีข้อมูลที่น้อยกว่า Q3 อยู่เศษ3ส่วน4ถูกไหม เขาถึงได้แทน R ด้วย 1 กับ 3 ลงในสูตร ทีนี้เราก็มาหาก่อนว่าสำหรับ Q1 นะ ตำแหน่งของ Q1 ในข้อนี้คือข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ ตำแหน่งของ Q1 ก็จะเท่ากับแทน R ด้วย 1 แล้วก็แทนจำนวนข้อมูลบวก 1 ข้อมูลในข้อนี้มีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 น้องๆก็ใส่ 7 ทันไหมครับ 7บวก1เป็น 8 4 ตัด 8 เหลือ 2 แสดงว่า Q1 คือข้อมูลตัวที่ 2 คือเลขอะไรครับ ข้อมูลตัวที่ 2 ในตารางที่เขาให้มาก็คือเลข 150 นะครับ เพราะฉะนั้น Q1 ก็คือ 150 นั่นเอง ง่ายไหม นี่ได้แล้วนะ ต่อมาน้องๆก็หา Q3 อีกทีหนึ่งโดยหาตำแหน่งก่อนนะครับ ก่อนจะระบุค่าเราต้องหาตำแหน่งก่อน ก็แทน r ด้วย 3 นะ เศษ3ส่วน4คูณ7บวก1 4ตัด8เหลือ2 2คูณ3ได้6นะครับ ก็จะได้ค่าของ Q3 เนี่ยคือข้อมูลตัวที่ 6 น้องๆก็ไปดู 1 2 3 4 5 6 ก็คือเลข 175 นะฮะ เป็นควอไทล์ที่ 3 เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ควอไทล์ที่ 1 กับควอไทล์ที่ 3 แล้ว สูตร IQR เราคืออะไรนะ เอา Q3 เนี่ยลบกับ Q1 Q3 เราคือ 175 Q1 เราคือ 150 ลบกันได้ 25 นี่คือค่าของควอไทล์นะฮะ interquartile range หรือว่าพิสัยควอไทล์นะ ก็ไปตอบนะ25 เซนติเมตรคือ choice ที่ 2 พิสัยระหว่างควอไทล์นี่เป็นสูตรที่ง่ายมากนะ คือชื่อมันดูหรูหรา ดูไฮโซใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคำนวณง่าย แต่น้องๆต้องมีความเข้าใจในตัวควอไทล์ด้วยนะ ว่าเวลาคำนวณควอไทล์เนี่ย สิ่งที่ต้องคำนึงถึง คือการหาตำแหน่งก่อน หลายๆคนจะพลาด จะเอาตำแหน่งไปตีกับตัวข้อมูล เพราะฉะนั้นแบ่งให้ดีๆ step 1ในกลุ่มข้อมูลนั้นน้องๆต้องหาให้ได้ว่าควอไทล์ที่ 1 คิดเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่ในกลุ่มข้อมูล แล้วไปอ่านเลขมา โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็คือสูตรของ interquartile range นะ เนื้อหาเหล่านี้ใครที่ลืม <coughs> ให้ไปศึกษาจากเรื่องของการแจกแจงข้อมูลนะครับ จริงๆแล้ว ไม่ใช่แจกแจงโทษที การกระจายของข้อมูล ตัววัดการกระจายของข้อมูลจะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ นี่เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้ในการวัดการกระจาย ซึ่ง เนื้อหาของคณิต2นะน้องครับ มันจะอยู่ในหนังสือเรียนสสวท เล่มนี้เป็นเรื่องสถิติ ทั้งเล่มจะเกี่ยวกับสถิติทั้ง 3 บทนะครับ ก็ให้ไปหามานะ ใครที่ได้มาแล้วโยนทิ้งไปแล้ว <laughs> พอจะสอบคณิต 2 ไปหามานะ อย่างสูตร interquartile range เนี่ย มันจะอยู่ในหน้า 140 นะ เขาจะไฮไลท์เอาไว้เลย เขียวๆเนี่ยนะครับ คือมันจะมีสูตรต่างๆที่ต้องใช้ในการสอบ แล้วก็มีเนื้อหามีทฤษฎีต่างๆเนี่ยอยู่ในหนังสือสสวท จำไว้นะ คณิต 2 เนี่ย อิงสสวทเป็นหลัก เขาถึงได้พูดกันได้ว่า ข้อไหนเกินหลักสูตร เกินหลักสูตรแปลว่าอะไร เกินหลักสูตรแปลว่าไม่อยู่ในหนังสือชุดนี้ เรียกว่าเกินหลักสูตร เพราะว่าข้อสอบคณิต 2 ของ A-Level เนี่ยต้องออกตามกรอบของเนื้อหาในนี้ อะไรที่ตัดออกไปแล้ว ต้องไม่เจอ <laughs> ถ้าเจอเนี่ยเรียกว่าเกินหลักสูตร โอเคนะ อ่ะ ข้อนี้ก็ลองพิจารณาดูไม่ยากเลย ง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวกันไปเจอกันในข้อต่อไป ข้อ 27 ไม่ใช่ ข้อต่อไปเป็นข้อ 26 นะฮะสำหรับข้อ 25 จบแล้ว สวัสดีครับ